วิกฤตกำลังคืบคลาน ประเทศไทยกำลังแก่แต่จน จริงหรืออนาคตของลูกหลานจะเป็นอย่างไร ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่สถานการณ์ประชากรของไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตเราทุกคนมากกว่าที่คิด สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสถานการณ์ แก่แต่จนของประเทศไทยกันครับว่ามันคืออะไร รุนแรงแค่ไหน และเราจะรับมือกับมันได้อย่างไร ข้อมูลทั้งหมดนี้อ้างอิงจากงานวิจัย และบทความของรองศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์และคณะจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหาร นิด้า ซึ่งได้ทำการศึกษาและวิเคราะห์แนวโน้มประชากรของไทยอย่างละเอียด การคาดการณ์ประชากร มองอนาคตประเทศไทย การฉายภาพประชากร Demographic Projection เปรียบเสมือนการใช้ลูกแก้ววิเศษ มองไปในอนาคต เพื่อทำนายจำนวนและโครงสร้างประชากรของเราครับ นักประชากรศาสตร์จะใช้ข้อมูลในอดีต และปัจจุบัน เช่นจำนวนการเกิดการตายการย้ายถิ่นฐานมาคำนวณและคาดการณ์ว่าในอีก 10 ปี 20 ปีหรือ 30 ปีข้างหน้าประเทศไทย จะมีประชากรเท่าไหร่ มีคนแก่มากแค่ไหน และมีเด็กเกิดใหม่น้อยเพียงใด โดยปกติแล้วประเทศไทยจะทำการสำรวจสำมะโนประชากรทุกๆ 10 ปี ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานสำคัญในการฉายภาพประชากร แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้การสำรวจสำมะโนประชากรครั้งล่าสุดล่าช้าไปทำให้เราต้องอิงข้อมูลจากการฉายภาพประชากรครั้งล่าสุด เมื่อปี 2562 ไปก่อนครับ แล้วทำไมการฉายภาพประชากรถึงสำคัญ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมของประเทศในอนาคตครับทำให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถวางแผนและเตรียมรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้เช่นการวางแผนด้านสาธารณสุข การจัดสรรงบประมาณสำหรับผู้สูงอายุการเตรียมพร้อมด้านแรงงาน และการพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เดี๋ยวก่อน มีอะไรที่น่ากังวลกว่านั้น ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะ ประชากรถอยอย่างต่อเนื่องครับ นั่นหมายความว่าจำนวนคนเกิดน้อยกว่าจำนวนคนตาย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ไทย ย้อนกลับไปในยุคเบบี้บูมเมอร์ ประมาณปี 2505 ถึง 2537 ประเทศไทยมีเด็กเกิดใหม่ปีละกว่า 1 ล้านคนทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากนั้นจำนวนเด็กเกิดใหม่ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันที่น่าตกใจ ลองจินตนาการภาพพีระมิดประชากร พีระมิดประชากรคือกราฟที่แสดงจำนวนประชากรในแต่ละช่วงอายุโดยแบ่งเป็นเพศชายและหญิงในอดีตพีระมิดประชากรของไทยมีฐานกว้างหมายถึงมีเด็กเกิดใหม่จำนวนมาก แต่ปัจจุบันฐานของพีระมิดแคบลงอย่างมากแสดงให้เห็นว่ามีเด็กเกิดใหม่น้อยมาก ในขณะที่ช่วงกลางของพีระมิดวัยทำงาน เริ่มขยายใหญ่ขึ้นและส่วนบนของพีระมิดผู้สูงอายุก็เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณเตือนภัย เพราะมันบ่งบอกว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวและมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ ขั้นสุด Super Aged Society ในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วแก่แต่จนมันเกี่ยวอะไร คำว่าแก่แต่จน สื่อถึงสถานการณ์ที่ประเทศไทย มีประชากรสูงอายุจำนวนมาก แต่ผู้สูงอายุเหล่านี้ส่วนใหญ่ ไม่ได้มีเงินออมเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในวัยเกษียณ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น หนี้ครัวเรือนสูง คนไทยจำนวนมากมีหนี้สิน รุงรังทำให้ไม่สามารถเก็บออมเงินไว้ใช้ในวัยเกษียณได้ การวางแผนการเงินไม่ดี หลายคนไม่ได้วางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณทำให้ไม่มีเงินออมเพียงพอ สวัสดิการไม่เพียงพอ สวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุในประเทศไทย ยังไม่ครอบคลุมและเพียงพอต่อความต้องการ ผลกระทบที่น่ากังวล เศรษฐกิจถดถอย เมื่อมีแต่คนแก่กำลังซื้อก็จะลดลงทำให้เศรษฐกิจซบเซา ขาดแคลนพยาบาล เมื่อมีผู้สูงอายุจำนวนมากก็ต้องการการดูแลทางการแพทย์มากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลสูง ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจะสูงขึ้นมากจนอาจทำให้กองทุนต่างๆ เช่นกองทุนประกันสังคมประสบปัญหาทางการเงิน คนแก่ถูกทิ้ง ปัญหาคนแก่ถูกทอดทิ้ง ให้อยู่คนเดียว หรือไม่มีคนดูแลจะเพิ่มมากขึ้น ขาดแคลนแรงงาน เมื่อมีคนไปทำงานน้อยลงประเทศไทย ก็จะขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ทางออกมีอะไรบ้าง พัฒนาทักษะแรงงาน เพิ่มศักยภาพของคนไทย วัยทำงานให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้เทคโนโลยี นำหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์มาใช้ทำงานแทนคน นำเข้าแรงงานต่างด้าว เปิดรับแรงงานต่างด้าวที่มีฝีมือเข้ามาทำงานในประเทศไทย ขยายอายุเกษียณ พิจารณาขยายอายุเกษียณเพื่อให้คนทำงานได้นานขึ้น แต่การขยายอายุเกษียณก็มีข้อควรระวังครับ เราต้องพิจารณาว่าคนที่ได้รับการขยายอายุเกษียณออกไปยังมีความรู้ความสามารถและสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมที่จะทำงานต่อไปได้จริงๆ หรือไม่ไม่ใช่แค่การยืดอายุงานให้กับคนที่หมดไฟแล้ว และนี่คือประเด็นที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง การแก้ปัญหาประชากร แก่แต่จน ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวบางคนอาจมองว่าการส่งเสริมให้คนมีลูกมากขึ้นเป็นทางออกแต่ในความเป็นจริงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรต้องใช้เวลานานมาก และไม่เคยมีประเทศไหนประสบความสำเร็จในการเพิ่มอัตราการเกิดได้อย่างยั่งยืน คำถามที่อยากชวนทุกคนมาถกเถียงกัน คุณคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหาแก่แต่จนของประเทศไทยคืออะไร คุณเห็นด้วยกับการขยายอายุเกษียณหรือไม่ เพราะอะไร ภาครัฐควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุและคนวัยทำงานให้มีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ เพราะอนาคตของประเทศไทยเป็นเรื่องของเราทุกคน